สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
แต่ทว่าในขณะนี้เสียงของถังเจิ้นหัวก็เย็นลง ราวกับเทน้ำเย็นลงบนหัวของทุกคน หากพวกเจ้าต้องการที่จะสั่งการเครื่องบินรบอย่างแท้จริง เจ้าต้องได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากสถาบันการศึกษาและสำนักถัง สิ่งแรกที่เจ้าต้องทำคือพิสูจน์ตัวเอง สถาบันการศึกษาไม่ต้องการเห็นนักเรียนที่ทุ่มเทความพยายามทั้งหมดเพื่อขบวนพังพินาศ พวกเจ้าทุกคนเป็นนักเรียนที่มีค่าที่สุดของสถาบันการศึกษา เมื่อเจ้าพิสูจน์ได้ว่าเจ้ามีความสามารถในการป้องกันตัวเองเพียงพอ และเจ้ามีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะเผชิญกับความยากลำบากและอุปสรรคทุกรูปแบบเท่านั้น เจ้าจึงจะสามารถจัดตั้งทีมปฏิบัติการพิเศษระหว่างดวงดาวได้อย่างแท้จริงดังนั้น หนุ่มๆและสาวๆจงทำงานให้หนักทุกหยดเหงื่อที่พวกเจ้าทุ่มเทลงไป จะสร้างความรุ่งโรจน์ในดวงดาวในอนาคตของเจ้า ในตอนท้ายของประโยคถังเจิ้นหัวโบกแขนอย่างแรงจากนั้น เขาก็หันไปหาเสี่ยวฉี พยักหน้าให้เขาและพูดอย่างใจเย็นว่า ไปเรียนกันเถอะ ข้าจะออกไปข้างนอก จนกระทั่งถังเจิ้นหัวออกจากห้องเรียน นักเรียนปีที่หนึ่งยังไม่หายจากคำพูดที่เร่าร้อนของเขา ไม่ต้องพูดถึงพวกเขาแม้แต่เสี่ยวฉี ก็รู้สึกตื่นเต้นในขณะนี้ อาจารย์ถังมีด้านแบบนั้นจริงๆงั้นเหรอ จะไม่บอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุดในบรรดาหัวหน้าแผนกทั้งหมดงั้นเหรอ แต่ทำไมเขาถึงยังมีคารมกับเขาแบบนั้น ถังเจิ้นหัวค่อยๆสงบลง จากจุดเริ่มต้นเขาคิดว่าอาจารย์กำลังพยายามปลุกระดมนักเรียนทุกคนให้มองเห็นประกายที่รุนแรงในดวงตาของถังเจิ้นหัว ในวินาทีสุดท้ายเขาค่อยๆเข้าใจว่าทุกสิ่งที่อาจารย์พูดเป็นความจริง และนั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ในใจ หลานเซียนหยูถึงกับเชื่อด้วยซ้ำว่า แนวคิดของชั้นเรียนทดลอง ศูนย์บัญชาการระหว่างดวงดาวนี้ อาจถูกเสนอโดยอาจารย์ถัง เขาจำได้ชัดเจนว่า แนวทางการวิจัยประการหนึ่งของอาจารย์คือการพัฒนาเครื่องบินรบที่เล็กที่สุดเท่านั้นที่จะเป็นไปได้ แต่ทรงพลังที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขายังจินตนาการถึงการใช้โลหะระดับเทพเพื่อสร้างเครื่องบินรบอวกาศที่ไม่มีวันแตกสลาย บางทีมันอาจจะเกี่ยวกับแนวคิดของทีมปฏิบัติการพิเศษระหว่างดวงดาวก็ได้ นี่อาจเป็นความฝันที่แท้จริงของอาจารย์ถังเจิ้นหัว และตอนนี้มันก็เป็นความฝันของข้าด้วย ทีมปฏิบัติการพิเศษระหว่างดวงดาว ในชั้นเรียนเช้าวันรุ่งขึ้น เสี่ยวฉีพบว่านักเรียนของเขาตั้งใจฟังมากขึ้นกว่าเดิม คำพูดของถังเจิ้นหัวช่วยพัฒนาความคิดของทุกคน ทุกคนปรารถนาที่จะแข็งแกร่ง และเมื่อพวกเขาอายุน้อย พวกเขาจะไม่หันหลังกลับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพวกเขาเห็นความหวังและอนาคตอันรุ่งโรจน์ เวลาอาหารกลางวันเพิ่งสิ้นสุดลง และนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งก็มารวมตัวกันในห้องเรียนแล้ว หัวหน้าห้อง ศูนย์บัญชาการระหว่างดวงดาวเป็นอย่างไร เจ้าเคยไปเรียนที่นั่นใช่ไหม มีคนถามหลานเซียนหยูอย่างสงสัย เจ้าจะรู้เมื่อเราไปถึงที่นั่น สิ่งที่พวกเขาเห็นคือดวงตาของหลานเซียนหยูที่มีความหมายลึกซึ้ง ผู้คนมากกว่า สามสิบ คนมาที่ศูนย์กลางบัญชาการระหว่างดวงดาวด้วยกัน ทันทีที่เขาเข้าไปในประตู เขาก็มองเห็นเครื่องบินรบนำทางวิญญาณ และหุ่นจักรกลอย่างเป็นธรรมชาติทันใดนั้น ดวงตาของทุกคนก็สว่างขึ้น ลืมเครื่องบินรบที่มีวิญญาณนำทางไปได้เลย แต่หุ่นจักรกลคือตัวเต็งของนักเรียน ที่เริ่มเรียนการต่อสู้ในรูปแบบการป้องกันสองชั้น เห็นได้ชัดว่านี่คือหุ่นจักรกลที่ปรับแต่งและทรงพลังซึ่งเหนือกว่าระดับสีดำมาก ถังเจิ้นหัววางมือไว้ด้านหลัง มองดูนักเรียนที่อยู่ข้างหน้าเขาและพูดอย่างเคร่งขรึม ถ้าเจ้าต้องการเรียนรู้คำสั่งระหว่างดวงดาว เจ้าต้องรู้สึกถึงดวงดาวก่อนและบินไปท่ามกลางดวงดาว สิ่งที่ข้าจะสอนเจ้าวันนี้คือ พื้นฐานของการขับเครื่องบินรบระหว่างดวงดาว เจ้าจะได้เรียนรู้การขับเครื่องบินรบขั้นพื้นฐานระหว่างดวงดาววันนี้ ทุกคนจะต้องสามารถควบคุมการบินของเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวได้อย่างราบรื่น และปฏิบัติการง่ายๆ หลานเซียนโหย เจ้าจะต้องสอนทุกคน เมื่อทุกคนเสร็จสิ้นแล้ว เรียกข้า ทิ้งประโยคนี้ถังเจิ้นหัวก็จากไป ให้ข้าสอนงั้นเหรอ มุมปากของหลานเซียนหยูกระตุก อาจารย์ ท่านจะเป็นแม่ค้ามือเปล่าแบบนี้ไม่ได้ เช้านี้ท่านไม่ได้พูดอย่างเร่าร้อนงั้นเหรอ แม้ว่าเขาจะคิดแบบนี้ แต่เขาก็ไม่สามารถสร้างปัญหาให้อาจารย์ของเขาได้ สถานที่สอนคือห้องโดยสารจำลองของศูนย์กลางระหว่างดวงดาว โดยธรรมชาติมีห้องโดยสารจำลองเพียงพอให้นักเรียนได้ใช้งาน นี่เป็นครั้งแรกที่นักเรียนจำนวนมากได้ใช้ห้องโดยสารจำลองในการขับเครื่องบินรบประเภทนี้ ดังนั้นความรู้สึกแรกของทุกคนคือรู้สึกว่ามันสดใหม่ แน่นอนว่ายังมีนักเรียนบางคนที่ได้เรียนรู้การขับเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวด้วย การขับเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวยากไหม มันไม่ยากไปกว่าหุ่นจักรกลอย่างน้อย ก็ในแง่ของการควบคุม มันไม่ซับซ้อนกว่าหุ่นจักรกล ความยากในการขับเครื่องบินรบระหว่างดวงดาว อยู่ที่การต่อสู้ด้วยความเร็วสูงพิเศษในจักรวาล ดำเนินการต่อสู้ด้วยความเร็วสูงเป็นพิเศษ และการหลีกเลี่ยง จริงๆแล้วการขับขั้นพื้นฐานนั้นง่ายมาก และอย่างน้อยก็ไม่ใช่เรื่องยากในการขับเครื่องบินรบ ผู้ที่สามารถสอบผ่านเข้าโรงเรียนซือไรเคอร์ได้ล้วนเป็นคนที่มีความสามารถ และล้วนมีประสบการณ์ในการบังคับหุ่นจักรกลดังนั้น ทุกคนจึงเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว กว่าหนึ่งชั่วโมงต่อมาทุกคนสามารถควบคุมเครื่องบินรบที่มีวิญญาณนำทางในโลกจำลองเพื่อทะยานขึ้นได้ และเริ่มพยายามดำเนินการง่ายๆสำหรับพวกเขา เกมนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกมแต่แปลกใหม่ และน่าสนใจสำหรับทุกคน ชั่วขณะหนึ่งทุกคนสนใจมาก หลังจากที่รู้สึกว่าทุกคนปฏิบัติตามข้อกำหนดของถังเจิ้นหัวโดยพื้นฐานแล้วหลานเซียนโหยก็เริ่มรายงานต่ออาจารย์ถังของเขา ถังเจิ้นหัวมองไปที่หลานเซียนโหยตรงหน้าเขา แล้วพูดอย่างใจเย็นว่า พวกเจ้าสามารถควบคุมมันได้ในระดับพื้นฐานหรือไม่ หลานเซียนโหยกล่าวว่าทำได้ทุกคนมีพื้นฐานในการขับเคลื่อนหุ่นจักรกลอยู่แล้ว ถังเจิ้นหัวยิ้มและมองไปที่เขาด้วยเหตุผลบางอย่างด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น หลานเซียนหยูก็ตัวสั่นอาจารย์ ข้าตื่นตระหนกเล็กน้อยเมื่อท่านยิ้มแบบนี้ มุมปากของถังเจิ้นหัวเงยขึ้น อย่าตกใจ เจ้าต้องการไหม มันรู้สึกดีใช่ไหม อะไรนะหลานเซียนหยูคิดอยู่พักหนึ่ง ถังเจิ้นหัวกล่าวว่า คนอื่นๆยังคงฝึกฝนต่อไป เจ้าเข้าไปในห้องโดยสารจำลองของพวกเขาทีละคน และเข้าสู่ระบบเครือข่ายการต่อสู้ เจ้ากำลังขับเครื่องบิน และพวกเขาก็จะเป็นนักบินร่วม พาพวกเขาไปที่เครือข่ายการต่อสู้ เพื่อสัมผัสประสบการณ์การสนุกที่แท้จริง การต่อสู้ระหว่างดวงดาว ปากของหลานเซียนหยูกระตุก เพราะทันใดนั้นเขาก็นึกถึงสิ่งที่อาจารย์หยินเทียนฟานทำกับเขาเมื่อเข้าไปในห้องโดยสารจำลองของการต่อสู้ระหว่างดวงดาวเป็นครั้งแรก เขาคู่ควรกับการเป็นลูกศิษย์สายตรงของอาจารย์ถังจริงๆ แต่ดูเหมือนว่ามันจะสดชื่นสักหน่อยจริงๆ แต่จะเริ่มจากใครล่ะ นี่เป็นคำถามที่ควรค่าแก่การพิจารณา เขาลังเลเล็กน้อยที่จะเริ่มก่อนดังนั้น คนแรกที่หลานเซียนอยู่พบก็คือติงซูฮาน ซูฮาน โปรดเปิดห้องโดยสารจำลองแล้วข้าจะให้คำแนะนำเป็นรายบุคคลแก่เจ้า เสียงของหลานเซียนอยู่ดังขึ้นเล็กน้อย ในห้องโดยสารจำลองของติงซูฮาน ติงซูฮานไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาอยู่ที่นั่น ตกลง ห้องโดยสารจำลองเปิดออกหลานเซียนอยู่ขอให้เขานั่ง ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยจากนั้นจึงนั่งเบาะคนขับด้วยตัวเอง ห้องโดยสารจำลองปิดตัวลงและติงซูฮานก็หัวเราะหัวหน้าห้อง ห้องโดยสารจำลอง เครื่องบินรบระหว่างดวงดาวนี้ดีจริงๆ ข้าคิดว่ามันเหมาะที่จะรอจนกว่าเราจะโตขึ้น และตกหลุมรักมัน บอกข้าที มันโรแมนติกมากสำหรับชายและหญิง ในการขับเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวไปด้วยกันใช่ไหม จริงๆงั้นเหรอ หลานเซียนหยูพูดด้วยรอยยิ้ม ข้าจะพาเจ้าไปสัมผัสประสบการณ์การขับขี่จริงของเครื่องบินรบระหว่างดวงดาว มันรู้สึกอย่างนั้น โลกโต้หลัวของเรามีพื้นที่การต่อสู้จำลองเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวโดยเฉพาะ ซึ่งเราเรียกสั้นๆว่าเครือข่ายการต่อสู้ระหว่างดวงดาว ซึ่งรวมถึงการต่อสู้เครื่องบินรบและการต่อสู้ด้วยยานรบ การรบด้วยเครื่องบินรบและยานรบต้องมีทีม และเรายังไม่สามารถเข้าร่วมได้ การต่อสู้ระหว่างเครื่องบินรบจึงเป็นไปได้ ในขณะที่พูดอย่างนั้นหลานเซียนโหยก็ทำการสแกนร่างกายอย่างชำนาญ และลงชื่อเข้าใช้ในบัญชีของเขา เอาละ มันจะสนุกมากและน่าตื่นเต้น ติงซูฮานกล่าวอย่างมีความสุข ถูกต้องแล้ว เจ้าจะมีความรู้สึกที่ดีและประสบการณ์ที่ดี หลานเซียนโหยพูดด้วยความหมายที่ลึกซึ้งแน่นอนว่า เขารู้สึกว่าติงซูฮานไม่ค่อยเข้าใจในตอนนี้ หลานเซียนโหยเข้าสู่ระบบเครือข่ายการต่อสู้ และตั้งติงซูฮานเป็นนักบินร่วม ติงซูฮานเห็นข้อมูลจำนวนมากปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาทันที ดวงตาของเขามอง รวมถึงการตั้งค่าความยาก การตั้งค่านักสู้ และข้อมูลมากมายที่เขาไม่เข้าใจ หัวหน้าห้อง ตัวเลขเบื้องต้น การตั้งค่า ความยากนี้หมายความว่าอะไร ติงซูฮานมองไปที่จำนวนหนึ่งแสนคน เบื้องหลังการตั้งค่าความยาก หลานเซียนโหยกล่าวว่านี่คือสนามรบที่เรากำลังจะเข้าต่อสู้ มีนักบินรบหนึ่งแสนอันดับแรกในสหพันธรัฐทั้งหมดจะถูกเลือกให้ทำการต่อสู้ ระดับพื้นฐานที่สุดคือหนึ่งล้านและหนึ่งแสนเป็นระดับที่สอง ติงซูฮานกล่าวว่า หัวหน้าห้อง เจ้าเรียนสิ่งนี้มากี่ปีแล้ว ตอนนี้อยู่ในระดับไหนแล้วหลานเซียนโหยกล่าวว่า ข้าเรียนมาสามหรือสี่ปีแล้วและตอนนี้ข้าแทบจะไม่สามารถเข้าสู่ระดับที่หนึ่งหมื่นได้เลย ซูฮานพูดด้วยความผิดหวัง เจ้าใช้เวลาสามหรือสี่ปีในการศึกษาเพื่อเข้าสู่เครือข่ายการต่อสู้หนึ่งหมื่นอันดับแรก มันยากขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ มุมปากของหลานเซียนหยูกระตุก ทำไมเจ้าถึงพูดเหมือนเจ้าดูถูกข้าเลย ติงซูฮานหัวเราะเบาๆ ไม่ไม่เป็นไปได้ยังไง แต่ทว่า นักบินรบระหว่างดวงดาวเหล่านี้ก็น่าจะมีความสามารถอยู่บ้างเช่นกัน ข้าเพิ่งลองเป็นครั้งแรกและรู้สึกดีมาก รู้สึกเหมือนใช้นิ้วกับแขนได้ พูดเลย ไม่คิดว่าจะเหมาะกับเรื่องนี้ มันเร็วกว่าหุ่นจักรกลซึ่งค่อนข้างสุดยอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเร่งความเร็วเป็นเส้นตรง ความรู้สึกในการออกตัวนั้นสนุกสนานมาก หลานเซียนหยูถอนหายใจอย่างลับๆในใจ มีความแตกต่างอย่างมากในความเข้มข้นของสนามรบระหว่าง หนึ่งแสนอันดับแรกและ หนึ่งหมื่น อันดับแรก เจ้าจะเลือกอันไหน เดิมทีเขาแค่อยากจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความเข้มข้นของ หนึ่งแสน อันดับแรก นี่ไม่ใช่ หนึ่งแสน อันดับแรกในโลกโต้หลัว แต่เป็นทั้งสหพันธ์ ส่วนที่สามารถเข้า หนึ่งหมื่น อันดับแรกได้ ตอนนี้ผลงานแย่ขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ อาจารย์ถังเจิ้นหัวเข้มงวดมากอยู่แล้ว และใครๆก็บอกว่าเขามีความสามารถมากในด้านนี้ ติงซูฮานอาจไม่รู้ว่ามีนักบินรบกี่คนในสหพันธรัฐทั้งหมด กองยานทั้งเจ็ด มีเครื่องบินรบนำทางวิญญาณมากกว่า ห้าล้านลำประจำการอยู่ ผู้ที่สามารถเข้าสู่แสนอันดับแรก และผู้ที่สามารถเข้าสู่หนึ่งล้านอันดับแรกในการประเมินระดับนักบิน เครื่องบินรบระหว่างดวงดาวได้ ใครก็ตามที่เกินหนึ่งล้านจะเป็นนักบินระดับ บี นี่หมายถึงผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำ ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติหน้าที่สำรอง และผู้ที่สามารถเข้าสู่หนึ่งแสนอันดับแรก ก็เป็นนักบินพิเศษอยู่แล้วโดยทั่วไปแล้ว พวกเขาเป็นกัปตันหรือสูงกว่าของฝูงบินเครื่องบินรบประจำบานแต่ละลำ และนักบินฝีมือดี หนึ่งหมื่น คนที่สามารถทำหน้าที่เป็นกัปตัน และเป็นผู้ควบคุมกลุ่มจำนวนหลายร้อยคนได้หลานเซียนโหยยังอายุไม่ถึง สิบสาม ปีและเป็นเรื่องที่น่าทึ่งอย่างยิ่งที่สามารถไปถึงระดับนี้ได้ สำหรับระดับที่สูงกว่านั้น นักบินรบระดับท็อปพันดาวล้วนแต่ทรงพลังมีเกียรติเป็นพิเศษ ผู้ที่เข้าสู่ หนึ่งพัน อันดับแรกจะได้รับเหรียญตราพิเศษที่ออกโดยสหพันธ์โดยเฉพาะตามอันดับของพวกเขา อันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึงอันดับที่ หนึ่งพัน จะได้รับเหรียญตราเช่น ระดับเทพและหมายเลข ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นหมายเลข หนึ่งพัน เหรียญตราของเราจะเป็นระดับเทพ หนึ่งพัน และถ้าเราอยู่ในระดับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญตราของเราก็จะเป็นระดับเทพ เก้าร้อยเเก้าสิบเก้า ย้อนกลับไปในตอนนั้นหยินแทนฟานเป็นผู้เชี่ยวชาญในการขับเครื่องบินขับไล่ระหว่างดวงดาวภายในระดับ หนึ่งพัน แต่หลังจากเข้าสู่ระดับ หนึ่งร้อย อันดับแรกสิ่งต่างๆจะแตกต่างออกไปและการเป็นเทพก็กลายเป็นสุดยอดเทพหลานเซียนโหยไม่เคยรู้ว่าถังเจิ้นหัวอยู่ในระดับใดในการขับเครื่องบินรบที่นำทางด้วยจิตวิญญาณถังเจิ้นหัวไม่ได้พูดอะไรเช่นกันแต่เมื่อพิจารณาจากช่องว่างระดับระหว่างเขากับอาจารย์คนนี้เขาสงสัยว่าอาจารย์ของเขาจะต้องเป็นนักบินระดับเทพขั้นสุดยอดนักบินระดับเทพขั้นสูงเกือบทั้งหมดอยู่ในระดับผู้บัญชาการยานอวกาศเขารู้เรื่องนี้ดีหลานเซียนโหยยังมีพื้นที่สำหรับพัฒนาทักษะการควบคุมเครื่องบินรบของเขาในเวลาเดียวกันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาประสบการณ์การต่อสู้ระหว่างดวงดาวของเขาการสะสมของทั้งสองสามารถพัฒนาอันดับของเขาไปได้เป้าหมายที่ถังเจิ้นหัวตั้งไว้สำหรับเขาคือการเข้าสู่ สามพัน อันดับแรกก่อนจะสำเร็จการศึกษาจากลานด้านนอกเข้าสู่หนึ่งในพันก่อนอายุ ยี่สิบสอง หากเขาสามารถเป็นนักบินระดับเทพในการต่อสู้ระหว่างดวงดาวได้เขาจะมีความสามารถที่ดีมากในการป้องกันตัวเองในการต่อสู้ระหว่างดวงดาวดังนั้นเมื่อมีคนดูหมิ่นตัวเขาเองซึ่งเป็นนักบินที่เป็นนักบินที่เก่งอยู่แล้วหลานเซียนยูรู้สึกว่าเขาไม่สามารถรู้สึกเสียใจแทนเขาได้ อันดับปัจจุบันของหลานเซียนโหยบนเครือข่ายการต่อสู้คือ เก้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด การจัดอันดับนี้ผันผวนบ่อยครั้งและจัดอันดับตามคะแนนบันทึกนอกจากนี้เขายังต้องไปที่เครือข่ายการต่อสู้บ่อยๆเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะหลุดจาก หนึ่งหมื่น อันดับแรกก็ได้ในเวลานั้นเขาจะไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่สนามรบอันดับที่ หนึ่งหมื่น คนที่เคยอยู่มาก่อนแน่นอนถ้าเลือกอันที่สนุกติงซูฮานพูดด้วยความสนใจอย่างมากแน่นอนว่าในสายตาของหลานเซนโยเขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ประมาทแน่นอนว่ามันไม่ได้ตัดว่าเขามีพรสวรรค์จริงๆแค่คิดว่าเขาจะได้รับของขวัญตกลงหลานเซนโยเห็นด้วยด้วยรอยยิ้มและเรียกหมื่นจากแสนแรกหลังจากแก้ไขจุดบกพร่องแล้วให้เข้าสู่สนามรบนั่งให้แน่นล่ะหลานเซนโยพูดกับติงซูฮานเอาหน้าข้ารอไม่ไหวแล้วก่อนที่เขาจะเอ่ยคำนั้นเขารู้สึกว่าจู่ๆเครื่องบินรบก็สั่นทันใดนั้นก็มีแรงมหาศาลเข้ามากดเขาลงบนเบาะอย่างแน่นหนาความรู้สึกกดดันอันน่าสะพรึงกลัวบนหลังของเขาทำให้เขารู้สึกราวกับว่าจิตวิญญาณของเขาหลุดออกจากร่างทันที ฉากตรงหน้าเขาเปลี่ยนไปทันที เครื่องบินรบพุ่งออกมาและด้านนอกก็เป็นพื้นที่อันไร้ขอบเขต มันรู้สึกดีจริงๆเลย สุดยอด ติงซูฮานตะโกนอย่างตื่นเต้น วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขานั้นหายากมาก และมันเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ดังนั้น เขาจึงมีความกระตือรือร้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว สิ่งที่เขาชอบมากที่สุดคือการเดินทางในอวกาศบนยานอวกาศ เช่นเดียวกับในระหว่างการเดินทางอันยาวนานสำหรับเดินทางไปที่ดาวเอี้ยว เขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้รู้สึกเหงา เมื่อเขาไม่ได้ทำอะไร เขาจะมองดูพื้นที่นอกหน้าต่าง ช่องหน้าต่างและดวงดาวในระยะไกล การสังเกตความงามของอวกาศดูเหมือนจะมีผลกระทบในการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของเขา มันมีประโยชน์ต่อทุกจิตวิญญาณ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาปรากฏตัวในอวกาศบนเครื่องบินรบ แม้ว่าจะเป็นเพียงห้องโดยสารจำลอง แต่การจำลองของโลกโต้หลัวนั้น สมจริงมาก จนความรู้สึกทั้งหมดไม่มีแตกต่างจากความเป็นจริง ความรู้สึกกดดันที่แข็งแกร่งที่ด้านหลังทำให้เกิดการกระตุ้นอย่างมาก ซึ่งเป็นความสบายที่อธิบายไม่ได้ ในขณะนี้ติงซูฮานผ่านหน้าจอตรงหน้าเขาเห็นว่ากลุ่มแสงไฟสว่างขึ้นในระยะไกลเป็นครั้งคราว และเขามองเห็นได้ไม่ชัดนักว่าเครื่องบินรบกำลังบินในแนวตั้งและแนวนอน และความรู้สึกการทะยานขึ้นไปในอากาศทำให้เขาหลงไหลในทันที หัวหน้าห้องดูสิ เครื่องบินรบเหล่านั้นบินเร็วมาก โยกไปมาก็เท่มาก โค้งงอได้ขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ เครื่องบินรบสามารถทนต่อมันได้จริงๆหรือไม่ ติงซูฮานรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่ามันเป็นความผิดพลาดอย่างแน่นอนสำหรับเขาที่ไม่เลือกระบบบัญชาการระหว่างดวงดาวตั้งแต่แรก เขารักท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมากแต่ทว่าความคิดของเขาหยุดอยู่ตรงนี้และหยุดลงในวินาทีถัดไปทันใดนั้น เกิดความพร่ามัวต่อหน้าต่อตาเขาแล้วติงซูฮานก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงด้านแรงผลักดันที่แข็งแกร่งและเขาก็ถูกกดลงบนเบาะอย่างคดเคี้ยว ทิวทัศน์ตรงหน้าเขาพร่ามัวและทุกอย่างก็พร่ามัวและหมุนไปในทันทีภายใต้การควบคุมของหลานเซนโยเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวนั้นเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวบินไปด้านข้างและหมุน เก้าสิบ องศาด้วยความคล่องแคล่วเพียงหลบเลี่ยงการโจมตีของเครื่องบินรบในความมืด นี่คือนักสู้ที่มีฟังก์ชันล่องหนซึ่งพบได้ทั่วไปในสนามรบเราสามารถอยู่ในระยะใกล้มากเพื่อตรวจจับคู่ต่อสู้ผ่านความผันผวนของพลังงาน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ